สมาคมนักข่าวพัทยานะคะได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันนักข่าวพัทยาประจำปี 2556 ค่ะ โดยช่วงเย็นก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์ที่เกิดขึ้นที่โรงแรมไดอาน่าการ์เด้นรีสอร์ทภายในชื่อตรีมที่มีว่า เฮ้ย จะเก่าไปไหน
เออ
ภายในงานนะคะก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของการแต่งกายเป็นไทยในแต่ละยุคแต่ละสมัย ภายในงานค่ะก็จะมีทั้งแขกผู้มีเกียรตินักการเมืองท้องถิ่นนะคะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ที่โรงแรมไดอาน่าการ์เด้นรีสอร์ทพัทยานะคะ ทางด้านของสมาคมนักข่าวพัทยาค่ะ ได้จัดงานเลี้ยงเนื่องในวันนักข่าวประจำปี 2556 ขึ้นนะคะ ปีนี้มาในตรีมงานย้อนยุคค่ะ หลังปีนู่นเลย 2499 นานมากค่ะ
โอ้ เก่ามาก
ทั้งนี้นะคะคอนเซปต์ก็คือเขาอยากจะรักษาวัฒนธรรมไทยในแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ชื่องานเลยนะคะ เฮ้ย จะเก่าไปไหน
อืม
งานนี้ค่ะก็มีทางด้านของนายอัมพรแสงแก้วนายกสมาคมนักข่าวพัทยา พร้อมด้วยนายชัยยศผู้พัฒนาพงศ์ที่ปรึกษานายกสมาคมนะคะ รวมไปถึงคณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และเหล่าสมาชิกค่ะล้วนแล้วแต่เป็นผู้สื่อข่าวในสังกัดพัทยาเลยนะคะ แต่ละคนไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มค่ะ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็จะมีนี่แหละค่ะทางด้านของท่านอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะคะคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยาทั้ง 4 เขตเลยรวมไปถึงที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาด้วย และคุณป้อมเดชนาบุญยประภาโชตินะคะ ก็ได้ไปเป็นตัวแทนท่านปรเมศงานพิเชษรองประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินสสพรรคพลังชลด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวแทนจากมิโมซ่านะคะ ตัวแทนของคุณโสภินเทพประจักษ์และประธานบริหารในเครือไดอาน่าก็มาร่วมงานด้วย นอกจากนั้นนะคะพี่น้องสื่อมวลชนจากทั่วจังหวัดชลบุรีก็มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันนักข่าวนี้ด้วยค่ะ
สำหรับบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยค่อนข้างจะสนุกสนานคึกคักเลยทีเดียว ผู้สื่อข่าวแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น BTV นะครับที่มาในคอนเซปต์ย้อนยุคสมัยพ่อมากแม่นาคพระโขนง ตอนนี้กำลังโด่งดัง
เดี๋ยวเราไปเห็นภาพกัน อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นกิจกรรมการแสดงในช่วงเปิดงานก่อน
ครับ ครับแล้วก็ยังมีของโสภณเคเบิลทีวีนะครับที่มาในคอนเซปต์ย้อนยุคซิตี้นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวนักสื่อข่าวรวมนะครับก็คือนำโดยสีสันตะวันออกจัดเต็มมาด้วยการเต้น B-boy นะครับอย่างเพลงดังที่ดังเป็นกระแสมากๆตอนนี้ก็คือกังนัมสไตล์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาแสดงให้กับผู้เข้าร่วมงานได้รับชมกันนะครับสร้างความประทับใจเป็นอย่างมากพร้อมกันนี้ภายในงานยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของผู้สื่อข่าวโดยมีท่านอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะครับเป็นผู้มอบให้พร้อมกับกล่าวให้โอวาทและอวยพรแก่สื่อมวลชนในวันนักข่าวอีกด้วยพร้อมกันนี้ยังมีการประกวดการแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับซึ่งฝ่ายหญิงรางวัล สุนีสิทธินะครับผู้สื่อข่าวหญิงจาก BTV ที่มาในชุดของแม่รำพึง
เดี๋ยวเราได้เห็นกัน
จะได้เห็นกันแน่นอนนะครับจากละครพีเรียดที่เพิ่งจบไปก็คือเรื่องบ่วงบาปส่วนฝ่ายชายตกเป็นของคุณสามารถทองรอดนะครับผู้สื่อข่าวชายจากโสพลเคเบิลทีวีครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าฮะ
ค่ะ
สนุกสนานคึกคักเป็นอย่างมาก
โอ้โห แม่นาคพ่อนาคพ่อมาก โอ้โห
อ่า
มาออกหลุดออกมาจากมาริโอนี่เปลี่ยนไปเลย
ใช่
ใหม่ดาวิกาก็เปลี่ยนไปเลยนะคะแต่ที่สำคัญเราไม่ได้ดูรางวัลแต่งกายหญิงยอดเยี่ยม
ครับ อ่า
คุณแม่รำพึงเจ๊หน่อยของเราค่ะสุพรรณีสิทธิเสียดายมากแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นของโสพลเคเบิลทีวีนะคะคุณสามารถทองรอดยุคซิตี้สองคนนี้เขาได้รางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมพรุ่งนี้เราจัดเต็มเดี๋ยวจะมาเอาภาพแบบเต็มๆมาให้ดูกันด้วย
ครับ